ของคุณพี่บะหมี่หมู ครับผม
ก็จะเอาเส้นหมี่ไก่ตุ๋นก็ได้
ครับผม มารับไหมครับคุณพี่
ไม่อะค่ะ
ไม่เนาะ
ตัวนี้สวยอ่ะทำเมื่อไหร่เนี่ย
ทำเมื่อวานนี่ น้ำเดือดดีจัง
ครับ
มีใส่ชามเงี้ยทิ้งเลยนะ
ครับผม
ไม่ต้องมานั่งล้าง ทำดิ โอ้ ถั่วงอกนิดนึง
ได้ครับคุณพี่ คุณพี่สุดสวย
อ้าวใครทานก๋วยเตี๋ยวสั่งได้เลยนะจ๊ะ
น้าสั่งแล้ว
นั่นอะไรอะหมูตุ๋นเหรอ
ครับผมหมูตุ๋น
ฮะ หมูตุ๋นนี่ว่าเนอะ
ตอนนี้ไก่
ครับผม
หมูตุ๋นหมูตุ๋น
กินดองใช่ไหม
ครับผม ชูรสเติมเองนะครับคุณพี่ชูรสฝาแดงครับผม
ลูกชิ้นหมูตุ๋นนะ
ครับผม
เส้นเล็ก
มาม่าขายได้แล้วนะครับ
มา
มาม่าของนุ้ย
เออ เออบะหมี่ก็ได้บะหมี่
อ๋อประมา
ครับผมมาม่า
บะหมี่ลูกชิ้นหมูตุ๋น
บะหมี่เนาะคุณพี่ครับผม
เส้นหมี่ ของหนูเส้นหมี่ไก่ตุ๋น
ครับผม
มาม่าก็น่ากินอ่ะ น่ากินหมดเลย กินอย่างละชาม
กินหมดหรือ
เมื่อวานหนูกลับไปกินผัดกะเพรา
เอออยากกินกันได้ใช่ไหม
เดี๋ยวต่อจากชามนี้ก็ได้นะคะเป็นเส้นหมี่ไก่ตุ๋น
เส้นหมี่ นี่ของใครเอ่ยของ
ของที่อบตกล้วยส้ม
อ๋อของเขาบะหมี่ครับผม
เอาบะหมี่เหรอของหนูของหนูของหนู
ครับ ครับผม
หนูก็ดูพี่เขาสั่ง
บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
ผมอยู
เศรษฐีเนี่ยฮะ
่ วัดช่องลมครับคุณพี่ ในซอยวัดช่อง
โอ้มาขายยันนี่เลยเหรอ
ครับผม
แน่นอนว่ะ เออชามเชิมน่ากินว่ะทำสวยไม่ใช่โฟม
ครับ เป็นชามพลาสติกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับคุณพี่ครับผม
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าโฟม มันเอาอันตรายต่อลูกค้าครับผมครับ
อืมอย่างเงี้ยดูดี อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดี เราก็ขายอยู่ที่นี่แหละ
บะหมี่หมูเนาะคุณพี่ บะหมี่หมูเนาะ
บะหมี่หมู
ลูกชิ้นหมูตุ๋น
ครับผม
บะหมี่ลูกชิ้นหมูตุ๋น
ครับผม
อืมเนี่ยเพิ่งขอเพิ่งผ่านทั้งหลายวันไม่เคยสังเกต
ครับเป็นปีแล้วครับคุณพี่
โอ้ยเขาอร่อยผู้ใหญ่ลองกินดู เออเสียดายมันไม่มีไอ้นี่ให้อ๋อมี อยู่นู้น
อะไรครับ
มะระอะดิ
มะระอ๋อครับผม
เออเราก็มองหา
มี
อ๋อมีครับผม
อยู่
ตับไหมคะ
เป็น คั่วตับอย่างเดียวครับผม
อ๋อคั่วตับเหรอ
โคตับอร่อยเออนั่นแหละผมว่าโคตับอะดี
ครับผม ครับ เป็นคั่วตับ
เอาลูกชิ้นกับน้องไก่
ให้ผมเยอะๆนะผมเป็นคนโทรตามมา
อ๋อครับผม
เออ บ้านผมอยู่ข้างนี่ไงนะต้นยางข้างโบสถ์เนี่ย
อ่า ครับ
โอ้โหโมจริงไง
ครับผม
เดี๋ยวไม่ให้โม
เอาไปกิน
เดี๋ยวให้พ่อค้าใส่ให้เยอะ
แต่จริงอ่ะที่นี่อร่อยกว่า
อ๋อคุณพี่ผมว่าอยู่
โคตับอร่อยอยู่แล้ว
โอ้ย
พริกอย่างเงี้
นี่
ใส่
ยอร่อย
ครับผม
พริกเยอะแท้
ไม่เยอะหรอกนิดเดียว
เมื่อกี้คุณพี่เขาสั่งอะไรเอ่ย
ผู้ใหญ่สั่งอะไรนะ
พ่อผู้ใหญ่
แห้งแล้วเหรอเนี่ย
ไม่แห้งหรอกอ้าวโบสั่งไปก่อน
เอาอะไรนะครับผม
เอาน่องไก่กับลูกชิ้น
น้องไก่กับลูกชิ้นเนาะเส้น
เส้นเส้นเล็ก
เส้นเล็กเนาะครับได้ครับคุณพี่
เอาบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งไก่หรือหมูคุณพี่
ไอเนี่ย
ครับผมบะหมี่แห้งหมูครับผม
เดี๋ยวเสร็จแล้วทำน่อง
นี่ไงมีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
เดี๋ยวน้องไก่มาละสาม เฮ้ย วาจาน
เป็นลูกชิ้นเนาะคุณพี่ครับผม
ชอบกินมะระ
ก็
เอาอะไรนะสามพ่อผู้ใหญ่เมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ได้บอก
ผู้ใหญ่เอาอะไรนะลืม
โอ้ยผู้ใหญ่เต็มหู
อ๋อครับผม
ผู้ใหญ่เต็มหู
คุณพี่เส้นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งครับผมจำไม่ได้
ไอ้นี่น้ำส้มใช่ปะ
พูดสามรอบแล้ว
ขอ
อย่าลมเสีย
ขอโทษครับคุณพี่
เราเสียงดังไปงั้น พอเสียงดังผมพูดตะซื้อ อ้าวบันทึกไว้
เอาเส้นบะหมี่
เอาบันทึกวิดีโอไว้เว้ยไม่ได้แล้วเว้ยเดี๋ยวมัน
ครับผม ไม่เป็นไรครับคุณพี่
จำหน้าได้แอบด้วย
<laughs> ผมจะไปลงในเพจครับผม
ไหนมันอยู่กันตรงไหนเอ้า
ครับไปลงในเพจและ YouTube ครับผม
เห็นไหม
อ้าวจริงเหรอสวัสดีค่ะ
ครับ ไปลง YouTube และเพจครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้ว
เป็นคุณพี่พูดเล่นผมก็ดีใจนะคุณพี่
กินก็หอมอร่อยแล้ว
มีคั่วเปล่า
มีครับคุณพี่
เพจไหนเพจไหนเดี๋ยวจะไปดู
เอาใส่คั่วด้วยนะคะ
ตามชื่อร้านเลยครับผม
ไหนถ่ายรูปร้านก่อน
นี่ไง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 
ก๋วยเตี๋ยวเศรษฐี ครับผม ครับผมก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีครับผม รับหมดงานแต่งงานบวชขึ้นบ้านใหม่งานรื่นเริงครับผมหรือจะแต่งงานใหม่ก็รับครับ
อ๋อไม่แต่งหาผัวไม่ได้
หยอกหยอกคุณพี่
ยังไม่เจอคนหน้าโง่เลยชอบผู้ชายโง่ๆอ่ะ
โอ้
ถ่ายเหยื่ออยู่
โอ้ผมอยากเป็นคนโง่อย่างคุณพี่ตามหาเหลือเกินหยอกหยอกคุณพี่
ยังไม่เจอเลยคนโง่ๆอ่ะเจอฉลาดกว่า
อืม
เออเนี่ย เขาบอกจะไปลงในเพจ
ในเพจครับผมลงในเพจ
เอาเขากล้องกันไปหมดแล้ว
ใน YouTube
ลงในเพจ
ครับ
ครบกันหมดหรือยัง